สวัสดีพี่น้องป้องปายมื้อนี้สิพามากินลูกพีชหรือลูกพลัมหรือลูกพรุนหรือลูกอีหยังที่เขาเว้ากันน่ะนะข่อยก็บ่ฮู้มันหลายมีหลายชื่อเนาะพีชแต่ละพีชมันก็มีหลายพันธุ์อันนี้ก็สิเป็นพันธุ์กรอบ กรอบนอกเอ้ยกรอบกรอบกรอบ กรอบ นอกนุ่มใน หวานมากเขาว่านะข่อยสิลองชิมให้หมู่เจ้าเบิ่งแต่ว่าข่อยกะ เดี๋ยวข่อยชิมเบิ่งก่อนนะ อืม เออ อืม แซ่บพี่น้อง มันสิกรอบข้างนอกเนาะเปลือกนี่ข่อยล้างแล้วเด้ข่อยล้างแล้วไม่ต้องล้างอีก มันสิกรอบข้างนอกแล้วมันสิหวาน อืม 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 เม็ดนิดเดียว อืม อืม